สิ่งที่มือใหม่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับ C Sharp ในโปรแกรม Unity คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนเราฝึกใช้ C Sharp ใหม่ๆ เราจะเข้าใจว่าคำสั่งทุกอย่างที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำงานทั้งหมดที่เราใส่ลงไปนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ และเราก็มักจะเข้าใจว่ามันจะต้องแบบทำงานเรียงจากบนลงล่างเสมอ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เช่นกันนะครับ และไอ้คำสั่งหรือ method พวกนี้มันจะมีอยู่ สอง กลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่มันทำงานโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปเรียกใช้มันกับกลุ่มที่ สอง เป็นกลุ่มที่จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเรียกใช้มันนะครับ ไอ้กลุ่มที่มันทำงานอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อันหลักๆนะ ก็คือ void start ตัวเนี้ยมันจะทำงานตอนเริ่มเกมขึ้นมาปุ๊บมันจะทำงานทันที void update ตัวเนี้ยมันจะทำงานทุกๆเฟรม อย่างเช่นเกมเนี้ยหกสิบ เฟรมต่อวินาทีอย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันจะทำงานทั้งหมด หกสิบ เฟรมใน หนึ่ง วินาทีนะวิเดียวเนี่ยมันทำงานทั้งหมด หกสิบ เฟรมโอเคไหมครับ แล้วมันก็จะทำงานแบบนั้นเรื่อยๆ อัตโนมัติของมันนี่คืออัปเดต ส่วนอื่นๆที่นอกจากเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยทั้งหมดเป็นคำสั่งหรือ method ที่เราเขียนขึ้นเอง มันจะไม่ทำงานถ้าเราไม่เรียกใช้งานมัน อย่างเช่น ตอนเริ่มเกมขึ้นมาปุ๊บพี่โนอยากจะให้มันกระโดดมาใช้งาน on เขาเห็นไหมพี่โนก็เรียกใช้งาน on เขาตามด้วยวงเล็บเปิดปิดด้วย semicolon นี่หมายถึงเราเรียกใช้คำสั่งหรือ method ตัวนี้ และเราสามารถเรียกใช้ method ตัวล่างย้อนกลับไปตัวบนอย่างเช่นตัวเนี้ยของ dead เนี่ยพี่โนเรียกคำสั่ง on hit เห็นไหม on hit มันอยู่ด้านบนอ่ะเนี่ยเราก็สามารถเรียกย้อนกลับไปกลับมาแบบนี้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียงนะ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามพี่โนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และพบกันใหม่กับสาระโนโอเคสาระดีๆสั้นกระชับเข้าใจง่าย สวัสดีครับ